โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะผมนี่อยู่ผม Unknown Dlo นะผมหรือ The Unknown Dlo นั่นแหละ วันนี้เราจะไปเล่น map ที่ชื่อว่าเอ่อ ethrix หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน อันนี้ผมเล่นในเซิร์ฟ V นะ เพราะว่าผมไม่อยากเล่นในเซิร์ฟธรรมดา เพราะเราแค่จะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบ map เฉยๆ โอเค map นี้นะผมเป็น map แยกเหมือนจะเป็น map แยกมาจาก map ซากุระสแตนนะ ก็คือ map นี้เป็นแนวต่อสู้แบบยังไงดีอะผมไม่รู้เขาเรียกแนวไงครับ ก็มีการ shift lock อย่างนี้ได้แล้ว เกมนี้ระบบการตีเนี่ย ตีธรรมดาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า การตีธรรมดาของเกมเนี่ยจะมีสามฮิตเท่านั้นก็คือหนึ่ง สอง แล้วก็ฮิตที่สามก็จะเป็น knockback ไป เกมนี้มี mobile support นะผมนี่ ถ้าเกิดไม่มีผมก็คงอัดไม่ได้ เมื่อก่อนมันไม่มีหรอก แล้วเกมนี้มีระบบที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือระบบการแบบคล้ายๆการขัด skill ก็ยกอย่างเช่น follow up ผมก็จะเป็นการพุ่งไป แล้วก็กดจังหวะนะผม โอเค ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเรากดแพ้เขานะผมเราก็อาจจะโดนเขาสวนแทนก็ได้นะ และถ้าเกิดเรากดชนะเราก็ combo ต่อได้ครับผม ซึ่งมันก็จะมี skill บาง skill เท่านั้นนะที่มีการกดจังหวะอย่างนั้นนะผม บนมือถือก็จะเป็นการเลื่อนเนาะ บนคอมนี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะกดลูกศร ดับเบิลยู เอ เอส ดี พวกนี้หรือเปล่า แต่เป็นว่า แบบนี้ก็อ่าอันนี้เป็น login reward แบบนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เท่าที่ดูแล้ว เอฟเฟกต์ก็สวยอยู่เหมือนกัน ระบบเกมก็เป็นแนวต่อสู้แล้วก็ผสมกับไอ้นี่ด้วยครับผม การสุ่มกาชา แบบไม่เกลือเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้มีการันตีเนาะ เอ่อกาชาก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะผมกดขีดสามขีดตรงนี้เลย อันนี้เป็นระบบใส่ไอเทมเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นกาชา สำหรับคนที่กดไม่ทันกดตรงนี้นะ ดูไม่ทันเมื่อกี้กดตรงนี้ อันนี้เป็นกาชา ก็จะมี เอ่อ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขออภัยด้วยมีคนรบกวน อ่ะ เอาเป็นว่า อันนี้เป็นระบบกาชา อันนี้เป็นตัวของ Midnight อันนี้ก็จะเป็นไอเทมเนาะ อันนี้ก็เป็นโกโจ ส่วนนี้ก็เป็นไอเทมโกโจ ไม่รู้กันว่าถ้าเกิดว่าใส่ให้ max กันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะแบบโหดขึ้นก็ได้ครับ โอเค แต่ว่าเพชรสีฟ้าหาไง ถ้าคนที่เข้ามาเล่นแรกๆนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้อยู่หรือเปล่า ก็กดที่ซองจดหมายผมแล้วก็เคลมตรงนี้ได้เลยเนาะ mailbox เนี่ยซองหมายนี้ โอเค เพราะฉะนั้นนะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เพชรเพิ่ม ก็มีวิธีหนึ่งก็คือการ เอ่อโอ๊ยหน้าอะไรเยอะแยะวะเนี่ย คุณครับ ขอเวลาแป๊บคือการแลกเพชรได้เนาะ ซึ่งมันแลกในหน้าไหนเอ่ย ตรงนี้น้องนี่ครับ รถเข็น ก็สามารถเอาตรงนี้มาแลกได้ ส่วนตรงนี้หาไงผมยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันเติมได้ด้วยแล้วกันตรงนี้สำหรับคนที่อยากได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของขายได้ แล้วก็ ส่วนเพชรที่เอามาสุ่มเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า Universal Shard ใช้กี่เพชรก็ว่านไปเนาะ ยี่สิบ เพชร สุ่ม สิบ รอบหรือเปล่าจำไม่ได้ สิบ รอบ สิบ หนึ่ง Universal Shard น่าจะ หนึ่ง โล ตรงนี้ก็จะเป็นตัวละคร ก็คือกดตรงนี้ก็จะเป็นตัวละคร คุณมีตัวละครอะไรคุณกดได้เลยครับ อ่ะ อันนี้ผมกด ไปแล้ว กด Midnight ไป ซึ่งผมก็ใช้ Midnight อยู่แล้วแหละ โอเค ตัวละครเริ่มต้นจะเป็นตัวนี้เนาะ ส่วนโกโจกับ Midnight นี่คือตัวสุ่ม กระเป๋าตรงนี้เป็นการเป็นไอเทมเนาะ พวกไอเทมต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีบอกด้วยแหละ ไอเทมอะว่ามันมี buff อะไรนะ โอเค อันนี้ผมตกหล่นไปนะ ขออภัยด้วยนะ อ่ะ อันนี้เป็นพวกไอเทมเนาะ มีบอกอยู่ buff อะไรเนาะ บวก damage บวกอะไร blah blah นะ ซึ่งหนึ่งตัวใส่ไอเทมได้กี่อย่างนี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ประมาณสามอย่างละมั้งนะ น่าใช่ น่าใส่แค่สามอย่าง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ตกลงตรงไหนไปก็ติเตือนได้ที่คอมเมนต์นะผม ฉะนั้นนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย